คลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังสักเรื่องราวนะครับ เรื่องราวก็มีอยู่ว่า เจ้าโจมกับน้องมุ่น นั่งคุยกันแล้วนัดกันว่า พอถึงคืนเดือนมืด จะออกไปส่องสัตว์ส่องป่ากันนะครับ และวันนั้นทั้งสองก็นั่งวางแผนถึงเส้นทาง ว่าจะเดินไปทางไหน เจ้าโจมก็เอ่ยขึ้นว่า นี่น้องมุ่นเออ พี่ว่าจะออกเดินทางเลียบคลองวังย่าง ขึ้นไปทางเขื่อนดินลุงพิน แล้วก็ป่อนไปทางคลองหัวตัดไปทางลังบานหน้าในไปเรื่อยๆถึงไปควนเนียง พอถึงหมู่บ้านควนเนียงน้องมุ่นคิดว่าเราจะไปทางไหนดี น้องมุ่นก็กล่าวว่าจากจุดควนเนียงนี่ไปได้ไล่เป่าไม้นะพี่จอม จะไปอ้าวลงทุนก็ได้หรือจะไปอ้าวบุรม แล้วก็ผ่อนไปควนข้าวแห้ง ได้ตั้งนั่นนะแต่ผมว่ายิ่งไปยิ่งไกลนะพี่ ถ้าผ่อนไปเขตนู่ว่าเราจะกลับถึงบ้านพรุ่งนี้กันนานเกินไป มันเดินไกลแรงกันพี่ ถ้าเราป้ามอเตอร์ไซค์มาจอดไว้ที่บ้านควนเนียงแล้วเดินอันนี้มัน หายกับการเดินทางแต่นี่เราเดินทางมาจากบ้านถึงมาควนเนียงอาจใช้เวลานานพอสมควร เพราะฉะนั้นเราอย่าผ่อนไปนู่นเลย เจ้าโจมก็หันมาพูดว่าถ้าปานนั้นเราก็วกกลับไปทางพ่อเนาะพ่อแดงว้าเลยกันนั่นแล้วไปที่วังช้าง ที่ใกล้ๆวังช้างมีขนำอยู่ ตาอ่อนล้าเกินไปเราก็จะได้นอนปักเอาแรง น้องมุ่นว่าปรือมั่ง ถ้าปานนั้นก็เอาตามนั้นแล้วกัน น้องมุ่นตกลง แล้วถึงเราจะไปกันคืนไหนล่ะพี่จอมเจ้าโจมก็บอกว่าเล่คืนแต่เดือนมืดและก็ฝนตกพร่ำๆตอนกลางวัน เพราะว่าตอนกลางคืนบรรยากาศมันจะได้ฟิว การแล่รอยสังเกตรอยก็ง่าย หลังจากที่ตกลงกันแล้วคุยกันพอหอมปากหอมคอก็แยกย้ายกันกลับบ้าน หลังจากวันนั้นประมาณสองวันก็มีฝนตกตอนกลางวันชุ่มฉ่ำพอสมควร ทั้งสองก็มาพบกันและก็ออกเดินทางตามแผนที่คุยกันไว้ สายน้ำคลองวังย่างเลยเอื้อยๆต้นไม้ริมคลองร่มรื่นให้ร่มเฮา มีกอไผ่ที่ทอดลำขึ้นรับลมเสียงดังสูสู ใบสะบัดเบาๆตามแรงลม ต้นว่ามีใบกิ่งก้านที่สมบูรณ์รอคอยเวลาจะออกผลเพื่อให้หมู่นกหรือว่าสัตว์กลางคืนกลางวันมาเก็บกิน ทั้งสองก็เดินซองไป ท่ามกลางค่ำคืนที่ไร้เงาจันทร์ค่ำคืนนี้เป็นคืนเดือนมืดนะครับไม่มีแสงจันทร์มีแต่แสงดาวระยิบระยับส่องอยู่บนท้องฟ้าเพราะว่าหลังจากที่ฝนแล้งฟ้าหลังฝนก็ดูสวยงามเสียเหลือเกิน ทั้งสองลัดเลาะไปถึงเขื่อนคันดินลุงพินก็ยังไม่เจอสัตว์อีเห็นสักตัวผ่านไปทางคลองวัว ลัดเลาะไปถึงวังน้ำข้างล่างบ้านหน้าในก็เจอกับรอยชะมดรอยยังไม่ไหม้อยู่เลยนะครับน้ำในคุ้มรอยยังคุ้นอยู่เลย น้องมุนก็เอ่ยขึ้นว่าพี่จอม นี่รอยหมูสังชะมดนี่ยังไม่อยู่เลย ดูแล้วน่าจะเดินไปทางสวนคนเล่ตะตอกคานูน ซึ่งสวนคนเล่ อยู่ระหว่างที่เขาสองคนยืนอยู่กับขวนเนียงไม่ไกลเท่าใดนะครับอยู่ในระหว่างทางที่จะถึงไปขวนเนียง ด้วยว่าตอนกลางวันมีฝนตกพื้นดินค่อนข้างจะแฉะจึงสามารถเห็นรอยเดินของชะมดได้ ทั้งสองจึงเดินตามรอยไปส่องป่าไป ส่องห้าสายตาแวววาวย่ำค่ำคืน จนไปถึงสวนคนเล่นะที่ได้ชื่อว่าสวนคนเล่นี้ก็หมายความว่าปันนี้นะครับที่ดินแถวนี้เป็นที่ดินมีโฉนดมีเอกสารสิทธิ์แล้วก็เจ้าของเดิม เขาก็บอกขายก็มีคนมาซื้อ ยุคนั้นสมัยนั้นที่เรียกว่าคนเล่หมายถึงคนที่ทำมาหากินอยู่ชายเลออกตาเล่หาปลา แต่มีที่นามากมายและก็มีโครงการท่อแก๊สมั่งโครงการท่าเรือมั่ง ข่าวว่าท่อแก๊สจะมาจากมาเลมาขึ้นตาลิ่งแถวแถวนั้นที่ดินแถวนั้นจึงมีราคาเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เพราะว่านายทุนหวังจะเอากำไรนะครับ พี่น้องคนเล่ค่ายหน้า ได้เงินมาเยอะแยะมากมายช่วงนั้นสมัยนั้นรายละแสนนะครับ ที่หน้ารายละแสนที่หน้ารางหรือไม่รางก็ไม่ว่า แต่ว่าที่ดินโฉนดแถวนี้แถวที่กำลังกล่าวถึงนี่ รายละประมาณ หกพัน ถึง เจ็ดพัน ถ้าติดกับทางปลายทางก็รายแค่หมื่นนึงเองนะครับรายละหมื่นสิบรายก็แสนขายหน้ามาสองรายได้สองแสนมาซื้อที่ได้สิบกว่าราย พี่น้องชาวเลก็เลยมาซื้อที่สวนนี้ไว้และกับลูกสร้างทำขนำและกับลูกยางพารานะครับ เหตุนี้เลยครับถึงได้ชื่อว่าสวนของคนเล พอว่าซองสงายเดินมาถึงสวนคนเลกะกวาดแสงไฟไปตัวตัว ก็มองเห็นดวงตาแวบๆอยู่ไกลๆนะครับเจ้าจอมเสียนซองสัตว์ ก็สัมผัสได้ถึงว่านั้นไม่ถึงว่า ดวงตาของสัตว์อาจจะเป็นอีเห็นหรือชะมด เจ้าจอมจึงเดินเฟตัวเข้าไปไกลๆน้องมุ่นแล้วสั่งการว่า ให้น้องมุ่นโอมไปอีกทางหนึ่งและก็เจ้าจอมว่าจะโอมวนไปอีกทางเพื่อใช้เทคนิคในการล่า การที่เราจะพุ่งตรงๆเข้าไปเลยตรงดวงตานั้นจะทำให้สัตว์ตื่นและกันนี่ไปแต่การเทวเทคนิคการล่าของเจ้าจอมคือตีวงออกไปด้านข้างทำให้สัตว์ที่เรามองเห็นนั้นเขาก็ไม่ตื่นตัว เมื่อสั่งการไปที่เรียบร้อยเจ้าจอมก็เดินวนไป แอบส่องไฟไปดูสายตาเป็นคลางคลาว จนเข้าไปได้ระยะ พอเข้าไปได้ระยะ ชะมดก็ไปแอบอยู่ริมป่าเป็นจังหวะเดียวที่เจ้าจอมเข้าไปได้ตีกระยกกูใจขึ้นซ่องลั่นไกดังปัง ด้วยระยะที่ค่อนข้างจะห่างไปสักนิดก็เลยโดนไม่เต็ม ทำให้ชะมด กระเสือกกระสนแล้วจะลุกขึ้นวิ่งหนีพอดีน้องมุ่นก็เข้ามาทันเลยซองซ้ำไปอีกหนัก ปัง เจ้าชะมดตัวเครื่องกระล่มลง ดินพลัดพลาดแล้วก็คาดใจ เมื่อเจ้าชะมดคาดใจตั้งอยู่ตรงนั้นทั้งสองกำมานั่งดอมเล่พิจารณาเชยชมความแม่นยำด้วยความสบายใจ แล้วทั้งสองก็จัดการรวบมัด เพื่อให้หาย ต่อการนำผ้ากลับ และทั้งสองก็เดินทางมุ่งหน้าไปทางวังช้าง ตามเป้าหมายเดิม ที่ใกล้ๆกับวังช้างนี่นะครับ เป็นป่าเป็นสวน มีขนำอยู่หลังหนึ่ง และก็รอบๆบริเวณมีต้นไม้เยอะอยู่หลายต้นบางต้นก็อายุร้อยปี บางต้นก็เกือบเกือบและก็บางต้นแต่พึ่งเติบพึ่งโตก็มีนะครับ ถ้าว่ามองตอนกลางวันก็ดูเขียวขจีไม่มีจุดที่น่าเกรงขามอะไรแต่อย่างใดแต่นั่นแหละครับจุดจุดนี้ ถ้ามองตอนกลางคืน บางต้นเฮารูปทรงคล้ายๆมีสวมมงกุฎกระดาษจอมเล่ม บางต้นมีเฮาคล้ายๆกับรูปฤาษีนั่งตะลุง บางต้นก็คล้ายๆผู้หญิงรูปทรงจะแตกต่างกันไปนะครับแต่ถ้าดูดีๆก็คล้ายๆกับว่าเงานั้น ได้จ้องมองผู้ที่ผ่านมาในยามค่ำคืน โดยสายตาที่น่าเกรงขาม เมื่อทั้งสองมาถึงกันน้ำดังกล่าวน้องมุ่นก็เอ่ยกันว่าพี่จอมผมว่าเราได้ตัวนึงแล้วมาปักนอนปักป้อนเอาแรงกันก่อนดีว่าไม่ไกลๆรุ่งตัวเดียวปล่อยซองเดินกลับลบไปที่บ้านตอนนี้ก็เที่ยงคืนเลยปักป้อนเอาแรงกันก่อน เจ้าจอมก็ว่าดีเหมือนกันเนาะ เมื่อทั้งสองว่างสัมภาระดื่มน้ำแก้กระหายแล้ว หลังจากที่คุยกันเล็กๆน้อยๆแล้วทั้งสองก็ล้มตัวลงนอน สักพักน้องมุ่นก็เกิดปวดฉี่นะครับ ปวดเยี่ยวขึ้นมา จึงลุกขึ้นและย่องออกไปเยี่ยวข้างขนำท่ามกลางความมืด ในขณะที่ทำการเยี่ยวอยู่นั่นก็เงยหน้าแงนหน้าขึ้นมองท้องฟ้าในความมืด ท่ามกลางแสงดาวระยิบระยับ ก็ได้สังเกตเห็นว่าต้นไม้แต่ละต้นแต่ละต้นมีรูปทรงที่เหมือนกับคน เป็นคนแก่บ้าง เป็นเจ้าเมืองบ้าง เป็นผู้หญิงบ้าง คล้ายๆฤาษีบ้าง น้องมุ่นรู้สึกแปลกๆนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้คิดลึกอะไรนักนะ ถือว่าเป็นเงายามค่ำคืน เมื่อทำการเยี่ยวเสร็จเรียบร้อยก็เข้าไปนอนในขนำซึ่งเจ้าจอมนอนอยู่แล้วน่าจะหลับไปแล้ว ในขณะที่น้องมุ่นคลึงหลับคลึงตื่นอยู่นั่น เสียงลมก็พัดวิววิววิวมา แล้วก็มีเสียงดังแทรกขึ้นท่ามกลางเสียงสูซาสูซาของลมพัดใบไม้ ว่ารับตายายหนนี้ เพื่อนเก่าๆจะมาเยี่ยมเรามั่งไหมเนาะ แล้วอีกเสียงก็ดังขึ้น น่าจะมานะ เขาก็มาเยี่ยมเราทุกปี ปีที่แล้วฟ้านช้างก็มา แล้วอีกคนก็ว่า <laughs> กูก็ว่าพันนั้นแหละ มาแน่นอนแหละ ขนมต้มขนมลาเราพอได้กินกันแล้วสนุกสนานกันล่ะปีนี้ น้องมุ่นสะดุ้งตื่นขึ้นมาแอบฟังอย่างงงๆอยู่ปักหนึ่งจึงค่อยๆยืนมือไปสะกิดเจ้าจอมเบาๆเจ้าจอมก็ตื่นขึ้นมาแต่ยังไม่ได้พูดอะไรก็ได้ยินเสียงคนคุยกันอยู่ข้างนอกจึงแอบฟังอยู่เหมือนกันมีเสียงดังมาว่าไอ้พวกเด็กนี่มันไม่กลัว แล้วอีกคนก็มีเสียงดังขึ้นมาว่าอย่าไปยอกมันเลย พวกเด็กมันทำมาหากิน เราพูดเท้าแล้วอย่าไปยอกเด็กเลย น้องมุนกับเจ้าจอมต่างก็ได้ยินเสียงและก็สงสัยจึงค่อยๆลุกขึ้นและแอบดูในความมืดท่ามกลางแสงดาวในยามค่ำคืนนั้นก็ได้เห็นเงาต้นไม้คล้ายๆกำลังพูดกันแถมคล้ายๆกับว่าทำมือทำไม้ทักทายกันอยู่ คนหนึ่งก็พูดว่า นี่พี่คนท่านที่ว่ารอบนี้ตายายจะขึ้นมามากมาย อีกเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นเรื่องนี้ต้องให้พี่รุกขเทวดาคำนวณท่านภูมิสถานเจ้าเทวาไงครับ <laughs> เสียงหัวเราะดังขึ้น แล้วมีคำพูดออกมาว่า และตาฤาษีจะไปเยี่ยมลูกศิษย์ไหม แล้วเสียงหัวเราะอย่างสนุกสนานพร้อมเสียงลมวิดวิวก็ดังต่อเนื่องไปเรื่อยๆน้องมุนกับเจ้าจอมคนพองสยองกล่าว เห็นต้นไม้ที่มีเฮาไกลๆผู้คนพูดคุยกัน ในสายตาด้วยความพลามัวท่ามกลางแสงดาวก็เห็นว่ามีการตบมือมีการร้องเพลงและมีการสะกิดกัน คล้ายๆกับว่าต้นไม้นั้นเหมือนผู้คนที่ยืน และก็พูดคุยสนทนากันอย่างสนุกสนาน ทั้งสองรู้สึกขนพองสยองเกล้า แล้วขยับเข้าหากัน เบียดกันแน่นใจหนึ่งจะลุกขึ้นกลับไปบ้านก็ไม่กล้า นอนอยู่ที่นี่ก็กลัว ทั้งสองไม่กล้าขยับนะครับ เลยตัดสินใจดึงผ้าเข้ามาที่ผ้ามาด้วยขึ้นมากลุ่มโปง และก็พยายามก้มตาลับเบียดกันสนิทชิดแน่นเอามือทั้งสองข้างปิดหูลับตาปริมโดยความอ่อนล้าที่สะสมจากการเดินมาจากบ้านเวียนไปที่ใกล้ๆควนเนียงและก็วกลบมาทำให้ทั้งสองหมดเรี่ยวหมดแรง ประกอบกับความกลัว สุดท้ายทั้งสองก็หลับไป ตื่นมาอีกที่ก็เช้าแล้วนะครับทั้งสองลุกขึ้นหยิบขวดน้ำมาแล้วก็กลั้วปากล้างหน้าล้างตาเสร็จแล้วก็มองไปที่ต้นไม้ใกล้ๆขนำที่เมื่อคืนเห็นว่าเป็นเหมือนเงาของผู้คนคุยกันแต่ตอนนี้ต้นไม้ทุกต้นเป็นเพียงต้นไม้ปกติไม่มีความน่ากลัวอะไรทั้งสิ้นมีความเขียวชอุ่มร่มรื่น ยอดใบอ่อนไหวโอนเอ็นไปตามสายลมที่พัดมาเบาๆซึ่งแตกต่างจากเมื่อคืนมากนักแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง หลังจากนั้น ทางเจ้าโจมและกนองมุ่นจัดเก็บสัมภาระเก็บอาวุธคู่กายขึ้นสะพายหลังหยิบจะหมดขึ้นหิ้วด้วยความนับถือและกระเจ้าโจมก็นำทางมุ่งหน้ากลับสู่วังย่างเคหสถานบ้านที่พัก เมื่อถึงมาที่พัก ในระหว่างที่ชงกาแฟและจิบกาแฟอยู่นั้นน้องมุนก็ถามขึ้นมาว่าพี่จอมเห็นเหมือนผมไหมและคืนได้ยินเหมือนผมไหมเจ้าจอมก็ตอบว่า พี่ก็เห็นพนันแหละได้ยินพนันแหละ น้องมุนก็พูดขึ้นมาว่าที่หลังเราจะไปเที่ยวนั้นหล่าไม่พี่จอมเจ้าจอมว่า ไม่แน่น้องมุนก็ไม่มีอันตรายอะไร แต่ว่าเพื่อนไปทางอื่นก่อนก็น่าจะดีว่านะพี่ว่า หลังจากเสร็จภารกิจตั้งซ้องก็แยกย้ายกลับบ้านของตนนะครับ หลอนคืนเดือนมืดก็คงจะต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนลาวนะครับ อย่างไรก็ตาม ก็ขอฝากช่องเล็กๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ โดยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย เพื่อที่จะได้ทำคลิปล็อกๆเรื่องราวใบแหน่ใบใจมาฝากเพื่อนๆกันต่อไปลาวนะครับ ขอบคุณทุกคนทุกท่านมากๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ ขอให้ทุกคนทุกท่านจงโชคดีมีความสุขนะครับขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับผม